ยังไง
ไปไปขอ
แล้วแต่แล้วแต่
เขาออกออกอ่ะ
ไม่เขาเขาบอกเขารอพี่แม็กอยู่อ่ะ
เอาดิเอาดิ อุ้ย
เดี๋ยวฟังเข้ม
กูไม่รับแล้วกูไม่รับแล้ว
ยาเขากี่
ร้อยร้อย
ยาเขากี่ยาเขากี่ยาเขากี่
แกแกอยู่แกอยู่โดนสองมันออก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 
กำลังกำลังไปกำลังไปพี่จ๊าบ
ออกสองอยู่
ต่อยต่อยเขากี่พี่ไม่ใส่ถุงมือ
เขากี่เจ็บมันกากูฟรีตัว
ได้คำกี่ได้คำกี่ วงคำกี่โอ้โหเฮีย
ยาอยู่น้อง
กูต่อยกูต่อยเขากี่
โดนสองนะโดนสองโดนสอง
มาแล้ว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 
ตัวไม่ใส่ถุงมือจะตายแล้ว
อ่า
ตายตายตาย
กูโดนต่อยยับเลยสัตว์
อ๋ออ๋ออ๋อก่อนซุนซุนซุนอ่าซุนเล่นซุนเล่นซุนเล่น
หวยยืดพังเลย
ตายตายตาย
เหลือห้าสองเหลือห้าสอง
เหลือที่แปดกูเหลือที่แปด
ไหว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 
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตัวกูอ่ะ
น้ำตาลเข้มเจ็บนะ
เหลือที่แปด ไอ้ซุนมึงเหลืออะไร
น้ำตาลเข้มอ่ะเจ็บมาก
โอ้โหเขาไม่กี่เจ็บแล้ว
น้ำตาลเข้มอ่ะน้ำตาลเข้มเจ็บมาก
เดี๋ยวแต่ตัวกัน
มันออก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 ตาย
สวย
ตายต่อ
เราได้สอง
ตาย
ยายา
กูโดนสองแยก
ยา
ได้ได้น้ำตาลน้ำตาลดำยับ
ตาย
กูยาแล้ว
มึงเลิกได้
กูโดน
ตาย
You ain't ready for me. Give me your best shot, the stronger I stand. Not looking for sympathy. What doesn't kill me makes me who I am. A soldier fights till he's free. You ain't ready for me. You ain't ready. You ain't ready. You ain't ready. You ain't, you ain't ready for me. A little bit of hope, a little bit of hurt, a little bit of get what you deserve. Drag it through the mud and blood. I've had enough. Am I getting through? Time to come alive. Do you wanna live before you die? Hold on to your truth till you you'll never lose. Stand up, stand up, stand up. You ain't ready for me. Give me your best shot, the stronger I stand. Not looking for sympathy. What doesn't kill me makes me who I am. A soldier fights till he's free. You ain't ready for me. You ain't ready. You ain't ready. You ain't ready. You ain't, you ain't ready for me. Stand up, stand up.
Facing the lions. Stand up. Stand up, stand up. Facing the fire. Stand up. You ain't ready for me. Give me your best shot, the stronger I stand. Not looking for sympathy. What doesn't kill me makes me who I am. A soldier fights till he's free. You ain't ready for me. You ain't ready. You ain't ready. You ain't ready. You ain't, you ain't ready for me.
มาก
บนยอดเขาซีเมนต์แม่งเอาไม่ได้
ตายสองพี่แม็กเก็บหมดพี่มาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวยสวยเอ้ย stream เอ้ยมันไม่เห็นอ่ะโอ้
โอ้โหเหี้ย
ต่อยไปประมาณสี่บาท
ผมยืนยื้อสองอย่าง
ไม่ stream มันมองไม่เห็นเกมกูอ่ะ
ตาย
สวย
ตัวเดียวพี่ป๊อกเร็ว
เออเออเออ
ตาย
สวย
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยต้องไปเก็บเฮ้ย
เหี้ย
เอาที่มากูอะไร
เอ้ยไอ้มึงไหวปะเนี่ยไอ้เปิดไอ้
ต่อยอยู่